คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม TheMr.ISEEYOU นะ เรามาอยู่ในดาบรอบ2นะ เมื่อกี้ จอฮันนะ ก็ลืมหยุดคลิปแล้วก็มาอัดต่อจอดาบนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ทวนอยู่ไหนวะ ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยครับ เราก็ไม่เคลื่อนไหวก็แล้วกัน yes save item ให้เยอะที่สุดนะ เราจำเป็นต้องเดินแล้วครับ เข้าแสงเพื่อให้ไอเทมตก เฮีย ไม่นะ ไม่นะ ไม่มีอะไรเลย เชี่ย บ้าแล้ว โอ้เฮีย ไม่มียาวะ เฮ้ยเก็บยาก่อน ไม่อย่างอื่นไม่รู้กูเก็บยาก่อน เอาทวนหายไปไหนวะ มาดูเข้ามาแล้วก็ไม่เข้ามา ผ่านเข้ารอบมาแล้วก็ไม่เข้ามาเฮีย ไม่เข้าใช่เอ้ยเชี่ย เอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยเกือบตายเฮีย วาร์ปมาที่ไหนอีกแล้ววะเนี่ยกู เก๊กหมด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  ไอสัตว์เอ้ย นะโอ้มีอะไรที่ผมแปลกใจด้วยแม่งมีคนทักผมว่าพี่ไลท์ครับอ้าวเฮีย กูงงเลยทั้งๆที่กูบอก คลิปกูนะ TheMr.ISEEYOU กลายเป็นไลท์ซะงั้น นะฮะก็บอกไปแล้วนะว่าคนละคนครับนะฮะ ก็แจ้งให้ทราบกันอีกทีว่า เฮ้ยคนละคนนะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่คนเดียวกัน ถึกเหรอ ถึกเหรอ อ๋อแม่งไม่ตายกูยอม กูจะตายแล้วเนี่ย โอเค เฮีย โอ้โห ไว้ อะไรเนี่ย เอาคลิกไม่ได้ ชวับ กวาดล้างให้เกลี้ยง เชะ200เหี้ยตกกูเยอะนะเนี่ย นะผมไม่น่าจะผ่านไปรอบ3ได้เนี่ยเหี้ย เวลาเหลือ1 นาทีถ้าจะไม่ตีพวกนี้ก็ได้นะแต่ไม่ มัน โดดเดียวเดียวได้ มันเซ็งฮะ เมื่อกี้ทวนแม่งเข้ารอบมาแล้วไม่เข้ามาวะ สงสัยเนี่ยผมสงสัยว่าแซมหรือเปล่าเหี้ยเมื่อกี้อะ พอเห็นแม่งดาบเข้ารอบมาใช่พี่บอยแน่แม่ง ใช่ผมแน่แม่งไม่เข้าเหี้ยไม่ใช่แหละ ไม่ตาย เหี้ยเลยไม่กี่วิ50 วิอะ โอ้400มึงบ้าหรือเปล่า ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งซุ่ม เงียบมึงซุ่มเงียบอยู่ทำไม30 วิอ่ะ จะไปรอบ3ซึ่งรอบ3เป็นอะไรที่ โอ้เหี้ยมึงตบกูเยอะ บ้าไปแล้วมึงตบกูเยอะขนาดนั้น ร่างกายทองคำ ไม่ตายเหี้ยเลย12 วิ ใช้ skill ไม่ได้4 วิ 0หมดเวลาสงครามระดับคลาส2ไอ้เหี้ยมันแปลถูกไป ชิงเจ้ายุทธรอบ2จบลงแล้วไม่สามารถต่อสู้ได้ครับโอเคไม่ต่อสู้ได้ เพิ่มเลือดได้เต็ม โซ่ไม่เต็ม นี่ กูอัดไปก่อนเหี้ย จะยืนเฝ้ากูหาเหวอะไรวะเนี่ย โอ้ รอบต่อไปคือรางวัลของผู้รอดชีวิตครับ รางวัลผู้รอดชีวิตเนี่ย รางวัลเหี้ยอะไร เราเล็งที่ประตูนะเนี่ยมันจะมีนินจาออกมา เฮียนินจา109มันหายไปไหนแล้ววะปกติมันจะมีนินจา109คา5คา4มันก็นินจานะเว้ย มีนินจาโอ้โหเฮีย มึงตบกูเลยเหรอ ผมสงสัยครับตัวนี้ นั่นไง กูแม่นไหม รู้ด้วยอะ ว่าตัวนั้นมันต้องใช่แน่ๆ ตัวนี้ เหี้ยหมอนี้อีกแล้วแม่งมีทุก part อะ ลุมกูมาแล้ว เดี๋ยวนะ รางวัลผู้รอดชีวิตเราผมรอดแล้วไง ผมก็ฆ่ามันได้แล้วผมก็หนีอย่างเดียวใช่ไหม ถ่วงเวลาไม่ต้องให้ใช้ยาให้เปลือง เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย มึงโหดมากพ่ายแพ้หมดแล้ว เฮ้ยเหี้ยมึงลงมา แม่งมึงอย่าโกงดิ เฮ้ยมึงลงมาดิเอาหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงโกงไอ้เหี้ย หมอมึงโกง มึงโกงนี่หว่าแม่งขึ้นมาอยู่ก็เอาเหี้ยลงมาแล้ว เอาแม่งไปอยู่ไหนวะตัวมัน เหี้ย เนี่ย รู้สึกว่าชั้น3เนี่ยถ้าฆ่า monster ไม่ตายพวกมันไม่เกิดนะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ะ โอ้โห 6,000 แม่งตีไม่เข้าเลยเหี้ย เฮ้ยแม่งมนุษย์ร่างทอง เหี้ย เอ้ย แม่งตบแม่งเลย สัตว์ เหี้ย นี่รอบไหนวะรอบ3ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย กูว่าแล้วแม่ง เหี้ย เฮ้ยเหี้ย หมดแล้วเนี่ย เหลือหมอตัวเดียว ยาก็หมดแล้วไม่มีอะไรเลยเอง เหลือนูตัวสุดท้ายเฮียหนีไปไหนจ้ะ ตัวนี้ตายก็จบอ่ะ โอ้เฮียไม่ตายดิ ไม่ตายแล้วอ้าว แม่งเหลือหมอบักอีกตัวว่ะ เงือบเลยกูจะไปตีมันยังไงวะ ไอ้เหี้ย ตีไม่ได้ด้วยตัวนี้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงออกมาแล้วใช่ไหม โอ้แม่งเอ้ยมึงไม่ออกจากกำแพงแล้วกูจะ พ่อหมอยมึงได้ยังไงวะ หรือว่าตรงนี้มีบั๊กวะแม่งเดินเข้าได้ทะลุได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย โลหรือเปล่าวะไอ้สัส เฮีย เฮีย โอ้ยเฮีย เฮ้ย กูเจออะไรแปลกๆแล้วเว้ยแม่งกูไม่เห็นตัวมึงเนี่ย นินจาแม่งต่อให้มึงใช้ skill หายตัวมันก็ ไม่หายได้ขนาดนั้นนะ ไอ้เหี้ย มึงหายได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยวนะ กูต้องรอดูตัวที่มันออกมาเว้ย สัญชาตญาณ อ้าวดาบเดินไม่ได้เป็นไรวะ อ้าว ดาบไง ดาบกูกลายไปแปลกๆวะ เฮ้ย เอาเหี้ย เฮ้ยแม่งเตะตัวนั้นแม่งทำไมมัน เดี๋ยวนะกูต้องรอตัวที่มันออกมาเว้ย กูรอจริงๆนะเว้ยแม่งนินจาตัวนั้นอะ มึงหายได้ตลอดเลยวะ เฮ้ยโดนบัฟโดนล็อกขาแล้วก็หายตัวอยู่ แม่งมัน skill ยังไงวะตัวละครที่ได้ นี่กระบี่นี่หว่า เนี่ยตัวผมมายืนเหลืออยู่ตอนนี้ สิ่งที่ผมรอคือรอแม่งรอนินจาเว้ย นี่ไง ไอ้เหี้ย นี่ไง แม่งแต่กูทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย นี่ไงแม่งนินจาตัวนั้นอะ เพิ่งออกมา คาถาหรือเปล่าวะ เดี๋ยว กูหันกวางตามไปครับ ไอ้เหี้ยตามไม่ทันแน่ เฮ้ยไม่ทันว่ะ หายไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ย แม่ง ไงกูรู้นะสัตว์ นินจาใคร แม่งหายตัวได้ตลอด24ชั่วโมงขนาดนั้น บ้าไปแล้ว นี่แม่งแต่มันนานจริงๆนะเว้ย นานมากอะแต่ทำไมจอผมมันเป็นอะไรเลยเนี่ย คือเราไม่สามารถเลื่อนตัวละครได้เลยครับ เฮ้ยนี่นินจาตัวนี้คันอะไรวะ ไม่ใช่ เอาตัว นู้นไปเลื่อน เฮ้ยแล้วทำไมกูเลื่อนตัวละครไม่ได้เนี่ย โอเคคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้แค่นี้นะผมอย่างน้อยผมก็รู้ชื่อนินจาตัวนั้นแล้ว โอเคบ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม